สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูวิวนะครับ FC นี่คือเป็นหมู่บ้านผมนะครับ ข้างล่างก็มีเขาไถสวนปลูกมันสำปะหลังเนาะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นหมู่บ้านเนาะ บ้านกกตูมเนาะ นี่ครับ เดินมาตรงนี้ นี่ครับ FC มาดูบ้านผมกับบ้านช่างพงเนาะ นี่ไงครับ โอ้ ต้นไม้บังเนาะ นี่ครับ นี่ไง บ้านผมกับบ้านช่างพง ครับ FC ก็นี่คือภูหลวงเนาะ ภูผาแอก แต่โน้น นี่ครับ ดูวิว ไถสวนมันก็อยู่ข้างล่างนี่ครับ ไถสวนอยู่ มองไปก็เห็นนะครับ FC นี่คือห้วยกระสะ ก็ FC ก็มานั่งมาชมด้วยกันเนาะ ว่าบ้านผมก็มีครับ มีวิวสวยๆ เหมือนกันนะครับ FC คงจะรอดู นี่ครับ สงสัยเขาไถสวนจะปูยางนะครับ FC บ้านผม ห้วยกระสะ ลำห้วยกระสะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ยาวอยู่เหมือนกัน ก็มานั่งพักเหนื่อย ชมวิวนะครับ FC โอ้ นู่น บ้านผมอยู่ตรงโน้นนะ นู่นครับ FC ยาว มองไปก็เห็นแต่ไร่สวนยางพาราเนาะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ โอ้ บ้านผมปลูกยางพาราเยอะนะครับ FC โรงเรียนก็โน่น โรงเรียนที่น้องไอเดียไปโรงเรียนนะครับ ก็ FC ก็ดูกันนะครับ มันครึ้มนิดนึงนะครับ FC ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่จะตกก็ไม่ตก เมื่อคืนนี้มันตกแล้วนะครับ FC สงสัยวันนี้ก็จะตกอีกมั้ง โอ้ ดูบ้านผมแล้วก็แถวที่เขาทำไร่มันสำปะหลังก็เยอะ ปลูกยางพาราก็เยอะ ลงไปด้านล่างนี่ก็เห็นเขาทำเป็นล็อกเป็นล็อก เพื่อจะปลูกยางพาราเนาะ ปลูกมันสำปะหลังด้วย อยากไปใกล้เด้อลูกเด้อ จอย เดี๋ยวตกนะครับ เดี๋ยวน้องหมาจะตก นี่ครับ ความสูงของหน้าผาตรงนี้นะครับ FC ลึกมากนะครับ FC ผมต้องได้นั่งนะครับ นี่ครับ ก็ดูไป ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศเนาะ เนี่ยครับ โน่น โอ้ จากนี่ นี่คือภูหลวง ฝั่งด้านโน้นนะคือภูหลวงนะครับ FC มีแต่สวนมันสำปะหลัง สวนยางพารา นี่ตรงหมู่บ้านจุดใหญ่ที่สุดของหมู่บ้านนี้นะครับ FC เป็นหมู่บ้านเนาะ นะครับ เห็น นี่คือทางน้ำประปานะครับ FC คงจะเห็นเนาะ FC คงจะเห็นหมู่บ้านผมเนาะ นี่ครับ ผมก็มานั่งพักเหนื่อยเนาะ เมื่อเช้านี้ผมขึ้นมาตรงนี้นะครับ FC ตรงทางตรงนี้ ขึ้นมา ก็เดินขึ้นมาตามนี้นะครับ FC ได้ไม่เยอะผักหวาน ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็พา FC มาดูวิว โอ้ ไร่ นี่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับ FC มองดูใกล้ๆเนาะ จะเห็นสวนยางพาราเขาเนาะ FC นี่ครับ ที่นาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับ FC บ้านผมนี่ ทั้งที่นาทั้งที่ไร่ นี่ครับ นี่บ้าน หมู่บ้านกกตูม หมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์แล้วก็กกตูมนะครับ FC นี่ เห็นว่าบ้านชายคาเหมือนจะติดกันเนาะ มองดูด้านบนนะครับ FC แทงน้ำประปา นี่ครับ FC นี่คลื่นเสาโทรศัพท์ อยู่ใกล้ๆนะครับ FC ดูอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่เดินลงไปเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับ ไกลมาก ครับ ภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านผม นะครับ มีทั้งภูหลวง ภูผาขาม ภูผาคาด แล้วก็ภูถ้ำพระ มีแต่ไร่สวนมันสำปะหลัง สวนยางพาราเนาะ FC คงเห็นเนาะ นู่นครับ มันครึ้ม แสงแดดมันไม่เยอะวันนี้ มันเลยมองไม่เห็นไกลเนาะ FC เนาะ FC คงจะเห็นเนาะ เอาครับ ไปทีนี้เราก็พา FC เดินทางไปหาเก็บผักหวานต่อนะครับ FC อยากดูตรงที่มันชันเนาะ นะครับ เอา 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 น้องหมามันเป็นอะไร โอ้ ตรงนี้ก็มีอ่างน้ำต้องร่องเต้งแล่งอยู่นะครับ FC นี่อ่างน้ำ พอให้ได้น้องหมาได้กินนะครับ FC นะครับ อ่างน้ำหลังก้อนหิน กับ FC นี่ไงครับบ้านผม สองหลังนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ไงครับ FC กับบ้านช่างพง มองไปก็เห็นหนองสระด้วย นี่ครับ ดูไปครับ FC ก็เดินทางต่อเนาะ ครับ FC ก็เดินทางต่อเนาะ นี่ครับ ออกจากจุดชมวิวเนาะ แล้วก็เดินทางต่อไปหาเก็บผักหวานเนาะ นี่ครับ ก็ นี่ครับ ก็ดูสวยเหมือนกันเนาะ มีแต่ต้นไม้ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ